ขาดโอ้ยใส่วะ ปลาอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเลอะ นี่ครับ อืมอืมอืม โดนนะเนี่ยโดนครับเนี่ยดูดิสายวิ่งออกสาย โดน อืม ไม่โดนครับ ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับ กัดแล้วครับ ทีนี้น่าจะโดน โดน โดนครับ ช่อนใหญ่เลยครับ ครับเดี๋ยวดูร่องนี้มีตัวหรือเปล่า น้ำไม่เยอะนะครับ ลองดู อุ้ยนั่น ไม้เดียวเลยครับ โอ้ย กัดไม่โดนหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับผม รีบวัดไปหน่อย ทำไมดิ ตกใจไปแล้วมั้ง ตกใจแล้วมั้งครับ ไม่น่ารีบวัดเลย หายเรียบร้อย อืม หอม อืม กัดกระชาก อืม อืม กัดกระชาก อยู่โอ้โหนึกว่าไม่อยู่ครับ <laughs> ผมก็นึกว่าคายไปแล้วนะครับ กัดตีหางแบบเนี้ย <laughs> โดนเฉยเลย อ่านึกว่าหลุดไปซะแล้วนะครับตัวนี้ ไซส์ก็พอได้นะครับผม หมายของข้างทางนะครับ <laughs> ทีแรกผมนึกว่าหลุดไปแล้วนะครับเสียงลองลองเสียงส่งดูนะเพราะว่าการเข้ากัดของเขาก็คือกัดแบบตีหางเลยนะครับแล้วผมก็เลยลองเสี่ยงส่งดู <laughs> ได้ตัวนะครับเนี่ยกบยางเป็นหนึ่งหนามเตยครับผม สภาพหมาย เสียใจครับ กัดเลยไม้เดียวครับ <coughs> โดน ติดอยู่นะโอ้ติดอะไรมาน่ะ โอ้อยู่ไหมเนาะ ไปแล้ว ปลาอยู่นะครับน่ะ จะโดนกอกล้วยขึ้นมาด้วย <laughs> ต้นกล้วยหรืออะไรเนี่ย โอ้ย ไม้เดียว หลุดไหมเนาะ ผมจะลงไปยังไงครับเนี่ยแป๊บนึงนะ ลื่นไหมเนี่ย ปลาอยู่เลยนะนั่นนะนี่ครับปลา เอาลง จับไปไหน
ติดปลาบ่
ติดอยู่ ติดต้นกล้วยน้ำปะ เร็วๆ ใส่พอได้นะเนี่ยอย่าหลุดเด้อ เอาเดี๋ยวก่อน
ถึงซ้ายมันคือมาโลด
อืม นี่ขาด ห่วย ไม้เดียวรู้เรื่องมา
ดึงอันนี้ออกก่อน
มาเลยหูใส่สวยป่ะ ผมกวนตกน้ำป่ะมันหมื่นดิ
นั่นแหละนะดึง
ฮะ
จะรู้เดี๋ยวที่ปาก
ดูแล้ว เดี๋ยวมันเจ็บมือดิ อ่ะมา อ๋อโอ้ โอ้เต็มปากเลยน้อง พันยังไงเนี่ย โอ้ไป เดี๋ยว ไป ไปเลยโอ้โหเต็มปาก <laughs> พา
โอ้หมานโพด
เออพาต้นกล้วยเน่ามาด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้มกิน
<laughs> นะครับ
เก็บไปว่าครับ
เอา ทุลักทุเลนะครับผม เข้าไปเต็มๆนะครับ ไม้เดียวรู้เรื่องครับ กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยเล่นเหนื่อยเลย สุดยอด ไป มีช่องมาเยอะนะครับอาศัยลูกตีแบบขึ้น ขึ้นตลิ่งนะครับแล้วค่อยกระตุกลงมา ดูครับช่องปากท่อ อุ้ย อุ้ย โอ้ยโดนครับ ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน นึกว่ากัดโดน เห็นตัวแล้ว ผิดอีก ปลาช่อนหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับ กัดแล้วครับ กัดแล้ว กัดแล้วครับ ทีนี้น่าจะโดน โดน โดนครับ ช่อนใหญ่เลยครับ โอ้โห มา ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ ไปที่รถดีกว่า ไซส์เกือบโลครับตัวนี้ ไซส์สวยนะครับเนี่ย ดูครับเกือบโลครับเนี่ย กัด กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยครับตัวนี้ดุเลยนะครับผมก็เดิน เดินตีนะครับเดินตีไล่ไปช่วงนี้เป็นช่วงกลางวันแดดร้อนมากๆเลยนะครับเดินตีไล่ไปเรื่อยๆจนไปถึงแบบสามแยกแล้วนะครับ นะครับ เข้าไปเต็มๆเลยนะผม กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยเหยื่อจากไข่จำนะครับ ไซส์ใหญ่เลยครับตัวนี้ โอเคครับผม สุดยอด ช่องปักท่อลองดูครับ ปลาดันน้ำหรือเปล่าครับ ดันหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ โดนไหม โดน ไหมอยู่เลย อืมพลาดแล้วไงครับ <laughs> กัดผมตกใจ พุ่งกัดกระชากนะครับผมตกใจวัด กระเด็นกระดอนมาเลยครับผม นี่ครับ กัดเป็นกบยางเป็นหนึ่งนะครับ <laughs> ตัวตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้โอเค ตรงนี้ก่อนครับ ช่อนเล็ก ตัวเล็กนะครับแต่ที่ตามกัดไปเร็ว อืมอืมอืม อืม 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 อืมอืม โดนนะเนี่ยโดนครับเนี่ยดูดิสายวิ่งออกซ้าย โดน สายสวยครับ อ๊บ อืม นะครับ กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นช่องปากท่อนะครับผม
โอ้ได้ปลาช่อนตัวใหญ่แล้วครับ อ๋อตกตกเบ็ดนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
โอ้ เจ๋วเลยเจ๋วเลยผมดักปลาไหลไม่ได้เลยวันนี้เหนื่อยเหนื่อยฟรี
อ๋อรับปลาไหลใช่ไหมครับอ๋อ ได้กี่ตัวแล้ว
ไม่ได้เลยวันนี้เราหนึ่งสิบกว่าใบไม่ได้เลย
<laughs> ครับ
โอ้อย่างนี้แน่นอนครับ
ครับผมโอเค
<laughs>
นะครับไซส์ สวยเลยครับผม เข้าไปเต็มๆนะครับกบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับพอดีชาวบ้านเขามาดักปลาไหลนะครับก็เลย ทักแวะทักทายครับผมโอเคไปเราดูกันต่อนะครับ หน้ามีตัวนะตรงนี้ ครับ อืม ขาดโอ้ยอะไรวะ สายขาดอย่างเดียวเลย เอา แป๊บนึง เดี๋ยวช่วยสายขาดอยู่ ปลาอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับ อยู่ด้วยอ่ะ ปลาอยู่เลยนะครับ ดูครับ นั่นหลุดพอดีอ่ะ เนี่ยครับ กบยางเป็นหนึ่งนะครับ โอ้ ไกด์ผมเป็นรอยหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะครับทำไมขาดสองทีแล้วเนี่ย ต้องเช็คอีกทีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปช่วยนกกันนะ ติดเป็ดเขาเดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง เดี๋ยวเลอะ นี่ครับ ช่วยนก โอ้โหปักเข้าขาเลยนี่หว่า ไป เก็บเก็บขาเลย ไป เดี๋ยวผมเช็คดูไกด์ก่อนนะครับ ไกด์เป็นรอยหรือเปล่า โอเคครับผมไป